สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการบ้านสอบข้อสอบบทที่ 4 นะครับผม โดยที่เขากำหนด โจทย์ให้ท่อนเหล็กกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง D นะครับผม ติดอยู่กับโลหะอีกท่อนหนึ่งหนักน้ำหนัก ติดอยู่กับโลหะท่อนหนึ่ง W นะครับผมน้ำหนัก W เท่ากับ 10 กิโลนิวตันนะครับผม และน้ำหนักเรียกไปที่ศูนย์กลางนะ 25มิลลิเมตรนะ แล้วก็ นอกจากนี้ยังติดโมเมนตัมเอ้ยโมเมนต์ตัด T ที่ 100 นิวตันมิลลิเมตรนะครับผมนิวตันเมตรนะครับผม ชิ้นงานที่ทำจากเหล็กชิ้นงานนี้ทำจากเหล็ก AISI 1040 HR นะครับผมเขาโจทย์เขาถามหาจงหาขนาด D โดยใช้ทฤษฎีความเสียหายต่างๆนะครับผมโดยที่กำหนดค่าความปลอดภัยให้ n เท่ากับ 3 นะครับผม และให้คิดท่อนเหล็กเนี่ยว่ามีน้ำหนักน้อยกว่า W หรือเปล่านะครับผมนี่โจทย์เขาให้มา โจทย์รูป อันดับแรกเลยผมก็หา strength Y ที่เราเปิดจากตารางก็จะได้ที่ 59 ก็กับคูณแปลงหน่วยเป็นนิวตันมิลลิเมตรกำลังสองนิวตันตารางเมตรกำลังสองเราก็จะได้ 406.805 นิวตันมิลลิเมตรกำลังสองความเค้นตัด ที่ strength MC หาร I นะครับผม แล้วก็ ทำการแก้สมการ แล้วก็แทนค่าแล้ว32 m หารพาย d กำลัง3เราก็แทนค่าลงไป กดเครื่องเลขออกมา ปุ๊บปุ๊บเราก็จะได้ตัวนี้นะครับผมแทนลงไปตรงนี้นะฮะ1,000นิวตันนะครับผมมันเป็นกิโล ทำให้มันเป็นนิวตัน25มิลลิเมตรก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับผม แล้วก็หารพาย d กำลัง3แทนค่าออกมาแล้วติดตัวแปร d ไว้ ปุ๊บ ต่อไปเราก็หาความเค้นเฉือน ความเค้นเฉือน shear TR หาร shear นะครับผม แล้วก็แทนค่าแทนถูกลงไป 16คูณ100นิวตันมิลลิเมตรคูณ1,000นะครับผมหารพาย d กำลังสามเราก็จะได้นี้ออกมาได้5509295นะครับผมติดตัวแปร d ครับต่อไปเราก็ ทำให้มันเป็น10กำลัง6แล้วก็เลื่อนจุดเข้ามา6ตำแหน่งเพื่อจะแปลงให้มันเป็นนิวตันมิลลิเมตรกำลังสองเราก็จะได้0.590คูณ10กำลัง6หาร d กำลัง3นะครับผมนิวตันมิลลิเมตรกำลังสองนะครับ ต่อไปคือความเค้นสูงสุด strength 1 กับ strength 2 เท่ากับ strength หาร 2 นะครับ บวกลบ strength 2ยกกำลัง 2 บวก shear กำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2นะครับผมเราก็แทนค่าเลย แทนค่ามาแต่ตัวที่เราหาได้ ตรงนี้นะครับผมเราก็ยุบยุบยุบลงมาเรื่อยๆนะ strength เราก็จะอยู่ที่ 2.644 คูณ 10กำลัง 6 d กำลัง 3 นะครับผม กับไอ้ 0.98 คูณ 10กำลัง 6 d กำลัง 3 นิวตันเมตรกำลัง 2 นะครับผม แล้วก็ จาก strength y หาร n ค่าความปลอดภัยเท่ากับ strength 1 นะครับผม เราก็แทนค่าลงไป 406.805 นิวตันเมตรหาร 3 นะครับผม ก็เท่ากับ 2.644 คูณ 10กำลัง 6 หาร d 3นะครับผม ก็ย้ายข้าง ย้าย d 3มา ฝั่งนี้ ผมก็ย้าย d 3มาฝั่งนี้นะฮะ ผมก็แทนค่าย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้ครับ แล้ว 2.644 คูณ 10กำลัง 6 คูณ 3 หาร 406.805 นะครับผม เราได้ d ที่ 26.915 มิลลิเมตรกำลัง 2ครับ แล้วก็มาหาที่ต่อไปเราจะมาหาความเค้น ความเค้นเฉือนสูงสุดนะครับผม ความเค้นเฉือนสูงสุด T max shear max นะครับผม แล้วก็ strength 1บวก strength 2หาร2นะครับเราแทนค่าลงไปเลย ก็ 2.644 คูณ 10กำลัง 6 ตรงนี้นะครับผม แทนค่ามา 2d กำลัง 3 นะ แล้วก็ กดสมการออกมาเราก็จะได้ที่ 1.371 คูณ 10กำลัง 6 d กำลัง 3 นะครับผม ต่อไป shear max เราจะได้ shear max นะครับผม เท่ากับ shear y หาร n เท่ากับ strength n หาร 2n นะครับผม เราก็แทนค่าลงไป 406 461.805 คูณหาร 2 คูณ 3 นะครับผม เราก็จะได้ตัวนี้ออกมา ย้ายข้างย้ายอะไรเราก็ได้นี้ออกมานะฮะ ต่อไปเราก็มาหา d3 นะ ตัวนี้มันต่อกันนะครับผมนี่สองตัวนี้มันต่อกัน พื้นที่ไม่พอนะครับ ผมก็ย้าย d3 มาแล้วก็แทนค่าใหม่เลย ผมก็กลับเศษไปส่วนกลับส่วนไปเศษแล้วก็ย้าย2คูณ3ขึ้นไปข้างบนนะครับผมย้ายนี้ลงมาข้างล่างก็คูณกันเหมือนเดิม ผมจะได้ d ที่ 27.244 มิลลิเมตรตารางมิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ ต่อไปเราจะมาหาความเค้นเฉือนของกฎ ของ ความเค้นเฉือน ของตัวเฮิร์ตอะไรนี่นะครับ เราหา shear y เท่ากับจาก หนังสือเขาให้ 0.577 strength y นะครับผมก็แทนค่าลงไป shear y แล้วหาได้ตัวนี้ 406.805 นิวตันเมตรคูณกันออกมาก็ได้ 223 234.726 นิวตันเมตรกำลังสองนะครับผม ทีนี้ต่อไปจากสมการ 4.2 นะฮะ 1 หาร n เท่ากับ shear หาร shear y นะครับผมยกกำลังสองบวก strength หาร strength y ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2นะครับผมมันก็แทนค่าเลย ค่าความปลอดภัยเขาให้มาที่ n เท่ากับ 3 เราก็แทนค่า n ลงไป 3 ก็แทนค่าตรงที่เราหาได้ลงมา ต่อไปแล้วก็ ยุบลงมาเรื่อยๆนะครับผม ยุดลงมา ตรงนี้ผมจะย้าย1ส่วน3มาไว้ฝั่งนี้นะ ย้าย d3 ออกมา เนี่ยฮะเห็นไหม ผมก็ย้าย d3 มาผมก็ กดเครื่องเลขปุ๊บมันจะได้ตัวนี้นะครับผม d กำลัง3ผมก็กดเครื่องเลขติด square root ผมก็ได้ d ที่ 27.805 เอ้ย 085 นะครับผมนี่ฮะ ขอบคุณครับ